ไปไม่ได้ก็ว่าไป อันนี้มันเป็นไปได้อยู่แล้ว คุณคุณไปเอาของเขามา มันขาดจากกันไปแล้วซื้อขายคือซื้อขายนะญาติพี่น้องก็ซื้อขายกันได้ ไม่เป็นไรนี่ถูกไหมซื้อขายกันได้ แต่ต้องสัตย์ซื่อไง ต้องซื่อสัตย์ เออ นะยังไงก็แล้วแต่คุณก็ต้องคุยกัน อันนี้ไม่คุยคือจะไม่ให้อย่างเดียว ไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้อย่างเดียว เขาก็ ทวงแล้วทวงอีกไม่ได้เขาก็ต้องเข้าสู่กระบวนการเนี่ย เออ ใช่ ก็คือพูดง่ายๆแอดแอดก็ไม่รู้หรอกว่า เอฟ ซี เขาคิดยังไงนะที่เขาไปช่วยสงสารน่าสงสารตรงไหนอ่ะ <laughs> เออน่าสงสารตรงไหนอ่ะ ปัจจุบันไม่เหลือแล้วนะครับอืม ใช่ คือมันเขาก็ยังพูดเลยเขาบอกมันหาเงินง่ายมากเขาว่างั้น เออก็ใช่ดิ เออ ถ้าคุณไม่ไปทำอย่างนั้นมันจะได้ไหม ไอ้เราก็นั่งคิดในใจเว้ย เอฟ ซี เขาทำไมให้จังเลยให้ให้แบบไม่ให้ต่อเนื่องอะให้เรื่อยๆให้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 เอ๊ะ ถ้าไม่ขอแล้วก็จะให้เฉยๆมันมันมีด้วยเหรออย่างเงี้ย เออแอดก็สงสัย พอไปดูหลังบ้านแล้วโอ้โหเขาทำกันอย่างนี้เหรอ เออเขาไม่ได้ว่าให้โดยที่เราไม่เอ่ยปากขอนะไม่ใช่นะเขาไม่ให้แบบนั้น เออมันมีวาทกรรมอยู่เออมันมีพฤติกรรมมีวาทกรรมอยู่เขาถึงให้ไง เออ แต่ตอนหลังเขาเริ่มรู้แล้วไงเขาเขารู้แล้วเขาไม่ให้เลยเขาน่ามีปัญหาเลย ไอ้คนที่เสียนี่โอ้โหแต่ละคนเนี่ย เอฟ ซี ของเขาที่เสียเสียมาเนี่ยโอ้โหไม่ต้องถามเลยเยอะมากแต่ละคนเยอะ หลายๆคนเยอะมาก เป็นแสน หลายๆหมื่นเป็นแสน หลายๆแสนก็มีเป็นแสนก็มีเยอะหลายคนแต่ไม่รู้ว่าใครบ้าง เออมีทั้งโครงการนู่นนี่นั่นสร้างโครงการขึ้นมาไง เออเหมือนเหมือนร้านทองอ่ะสร้างโครงการร้านทองขึ้นมาเห็นไหมคนก็เอามาลงทุนร่วมลงทุนด้วยนู่นนี่นั่น แล้วการลงทุนนั้นก็หายไป <laughs> เออหายไป เอฟ ซี ลองคิดดูสิ ลำบากแค่ไหนมันหายไปอ่ะเงินลงทุนหายแล้วยังไงอ่ะ เวรกรรมใช่ไหม เวรกรรมจริงๆมองตรงว่า เวรกรรม แล้วตอนนี้นะเขาก็ได้รับผลผลกรรมของเขาแล้วล่ะ อืมต่อไปก็ถ้าไม่มี เอฟ ซี คอยช่วยเหลือมันจะไม่ได้เหมือนเก่า เอฟ ซี เอาจริงนะ คนที่คังยังอยู่ก็แสดงว่าคนนั้น ไม่ได้ไม่ได้เปิดหูเปิดตาตัวเอง คนที่ยังอยู่นะไม่ได้ไปศึกษาหาความรู้ว่าสรุปแล้ว เขาเป็นแบบไหนยังไง เออต้องไปลงลึกๆลงลึกๆต้องไปเชื่อไปเชื่อพวกนี้ก็แย่แล้วเอ็ดว่านะไปเชื่อเขาก็แย่แล้ว เออถามหน่อยว่าเขาได้อะไรบ้างประโยชน์อ่ะ เออได้อะไรบ้างไม่มี เอฟ ซี ที่อยู่ด้วยกันที่อยู่กับเขาเนี่ยเขาได้อะไรมั่งไม่มีมีแต่เสีย เออที่ผ่านมาก็มีแต่เสียเสียมาตลอด ไม่เห็นได้อะไรเป็นสิ่งตอบแทนเลย เนี่ยมองดูแค่นี้ก็รู้แล้ว เออให้ความบันเทิงกับเขาได้ไหมก็ไม่ได้ เออทักทักทายทักถามเขาได้ไหม เออ ไต่ถามเขาได้ไหมวันๆนึงก็พูดคุยกัน มั่งไหมอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ค่อยมีไม่เขาไม่ได้สนใจเลย เขาเคยพูดอยู่หลายๆครั้งเขาบอกว่าอย่ามาคาดหวังอะไรจากเขานะ เออช่วยเขาแล้วอย่าคาดหวัง อย่าว่าให้คาดหวังก็คือให้เขาไปพูดคุยด้วย เออคุยดีด้วยนู่นนี่นั่นเอาอกเอาใจอย่างเงี้ยเออนะ อย่าเขาบอกว่าอย่าทำแบบนั้นเออเขาไม่ทำแน่นอนเขาว่างั้น นั่นก็หมายความว่าคุณมีหน้าที่ให้ก็ต้องให้อย่างเดียว เออ วันใดวันหนึ่ง ถ้าคุณหมดให้เขาแล้วคุณไม่ให้เขาแล้วคุณก็หมดความหมาย เอ่อหมดความสำคัญ อ่าเขาก็ไม่ได้ถามไทยหรอกนะเออเขาก็ไปหาคนที่ให้ต่อไป คนอื่นก็คนนั้นก็ ผ่านไป เขาเรียกว่าไม่ใส่ใจ เออ แล้วถามหน่อยว่า เอฟ ซี เขาจะโง่ไหมล่ะเออถ้าถ้าทำแบบนั้นแล้วไม่ได้อะไรเนี่ยเขาจะเขาจะให้อย่างนั้นเหรอ เงินก็เสีย เสียก็เสียความรู้สึกอีก เขาจะยอมไหมเขาก็ไม่ยอมเขาก็เลิกเลย เขาก็ถอยออกมา หลายๆคนที่อยู่เขาทนไม่ไหวเขาก็ถอยว่าถ้าอยู่ต่อไปเขาก็จะให้เรื่อยๆมีปัญหาก็ต้องช่วย สุดท้ายก็ช่วยตลอดไง <laughs> เออ ใช่อืม เอาง่ายๆของที่บ้านน่ะนะครับ เออ ถ้าเขาขอไปเนี่ย เขาก็เอาไปเฉยๆนี่แหละ คือคนดีคือคนดีนะเราคิดดูง่ายๆเราดูยากไม่ยากหรอกคนดีคือคนดี ถ้าคนไม่ดีเนี่ย มันมองเห็นด้วยการกระทำเลย มันฟ้องเลยไม่ว่าเขาจะพูดยังไงก็แล้วแต่มันก็มองเห็นด้วยการกระทำเลย เนี่ยชัดเจนเลย เอฟ ซี เออมองเห็นด้วยการกระทำของเขาแหละ คือคือไม่สามารถจะเชื่อถือได้ เชื่อไม่ได้ เชื่อแล้วก็เสียเงินเนี่ยเออเสียเงินไป โอ้ยจบเลยนะบอกตรงว่าเสียเงิน บอกว่าจะยืมเนี่ยนะครับยืมไปแล้วก็ไม่ได้คืน ใช่ ตอนนี้ก็คือไม่เหลือใครไง ตอนนี้รูปรูปเหตุการณ์แล้วเขาไม่เหลือใครเลย ไม่ ไม่มีแล้ว เพื่อนฝูง เพื่อนฝูงที่อยู่กันมาเป็นสิบยี่สิบปีก็ หายจากกันไปเลย ไม่เอาด้วย อ่า แต่ก่อนเนี่ย แต่ก่อนเนี่ยเขามีเป็นเพื่อนกับลุงใช่ไหม พอเขาย้ายไปอยู่ฝั่งนู้นเขาก็ว่า เขาก็ว่าลุง เออ ว่าลุงทำผิดอย่างงู้นอย่างนี้นะ เออ เขาไม่น่าจะเป็นไปได้ แสดงทางนู้นก็เป่าหัวไว้เยอะ เป่าหัวไว้เยอะ แต่พออยู่ไปอยู่มาเขาเริ่มรู้แล้วนี่ เอ้ย กูไม่ได้อะไรเลยดีกว่า กูอยู่ทางนี้ยังมีโอกาสถูกไหม แต่อยู่ทางนู้นไม่มีนะ เออ ไม่มีโอกาสที่จะได้อะไรเลย เออ เพราะว่าต้องเขาคนเดียวเท่านั้น คนอื่นไม่เกี่ยว ฮะ <laughs> เออ แล้วเขาจะอยู่ไปทำไม เอฟ ซี เขาก็ไม่อยู่เขาก็ไป เออ จบแล้ว เออ มันจบแล้ว อยู่ไปก็ไม่มีคุณค่า ไม่มีราคาไง เขาจะอยู่ไปทำไม นั่นแหละ ก็ว่ากันไปเนาะ เราก็เห็นกันนี่แหละว่า เออ คนเราอยู่ด้วยกันแล้ว ยังไม่ถนอมน้ำใจกันอีก เพื่อนฝูงที่อยู่ด้วยกันเนี่ย เขาก็มา มาด้วยใจนะ เออ ช่วยเหลือด้วยใจ ไปไหนก็ไปด้วยกัน ไปเป็นเพื่อนกันไง เขาคิดว่า เออ เป็นเพื่อนกัน อยู่ด้วยกัน เป็นเพื่อนกัน เออ แต่ แต่การเป็นเพื่อนนั้น มันไม่ได้อะไร แล้วหนึ่งก็ยังโดนเสียดสีอีก โดนพูดนินทากาเล อันเนี้ยสำคัญ เออ ไปนินทาเขาลับหลัง พอเขาได้รู้เรื่อง รู้ภายหลังเนี่ย ว่าถูกนินทาอย่างเงี้ย ก็จะรับ รับได้เหรอ เขาก็ต้องไป เออ เขาออกมาดีกว่า สุดท้ายเขาก็แยกออกมา เห็นไหม แยกออกมาทั้งหมดเลย หลายๆยายนะ เออ หลายๆยายเพื่อนสนิทมิตรสหายก็หนีหายจากกัน ก็ไปทำเขาไว้ ทุกคนโดนกระทำทั้งนั้นแหละ เอฟ ซี เออ โดนกระทำทั้งนั้น โดยเฉพาะตัวเสี้ยมนะ โซเสียมเนี่ย เออ ตัวเสี้ยม พอเสี้ยมเสี้ยมไปทำให้เขาผิดใจกันหนักขึ้นกว่าเดิม ไม่มีสิทธิ์ที่จะกลับเข้ามาเหมือนเดิมเลย อืม ใช่ ได้สิ เพราะว่าเขาให้เพิ่ม เขาให้เผื่อไง สมัยก่อนที่เขาขาย คือเยอะมากกำไรสองเท่าตัว อย่างน้อยมีสองเท่าตัว ถูกไหม จริงๆเนี่ย ไอ้เรื่องพวกนี้มันควรจะกำไรประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของต้นทุนนะ ถูกไหม เอาจริงทั่วไปมันจะเป็นอย่างนั้น กำไร ไม่ถึงครึ่งหรอก ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าดีแล้ว ถูกไหม แต่อันนี้กำไรเท่าๆอ่ะ ว่าเผลอไม่มีตังทอนอ่ะเออเห็นไหมมันก็กำไรดีถูกไหม แล้วมันของไม่เสียด้วยไม่ใช่ของสด มันก็โอเคไง เออแต่แต่ก่อนมันโอเคมันได้ดีแต่ก่อนเขาช่วยช่วยเหลือ ซื้อซื้อยกล็อต เป็นมัดมัดเนี่ยซื้อกันไปอ่ะ เออแต่พอปัจจุบันนี้ไม่ใช่แหละไม่มีแหละ เออขายไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันตลาดพวกนี้มันอิ่มตัวอยู่แล้วถูกไหมเราซื้อไปเยอะซื้อไปไปให้ใครแจกก็แจกแล้ว เออให้ก็ให้แล้ว ซื้อไปซื้อไปใช้เองก็ใช้แล้วซื้อไปแจกลูกหลานก็ลูกหลานก็ใช้แล้ว มันจะมีอะไรอีก มันก็หมดมันก็อิ่มตัว อิ่มตัว จะทำอะไรอีกเขาก็สร้างโปรเจกต์มาใหม่ๆจะซื้อไปก็ไม่รู้จะ เสื้อผ้านะ เอฟ ซี นะ ซื้อมาครั้งเดียวนี่ใส่ได้เป็นห้าปีสิบปีนู่นนะ <laughs> ถ้ามันไม่ขาดก็ใส่ได้ตลอดแหละ เออก็ไม่ได้มีปัญหาหรอก เราไม่ติดเอ็นติดเทรนติดอะไรนะไม่ต้องสนใจแล้วมันไม่ขาดก็ถือว่าโอเคแล้ว เออขนาดขาดยังใส่อยู่เลย คิดดูง่ายๆ เพราะฉะนั้นมันมีมันมีการอิ่มตัวของตลาดแบบนี้มันมีอิ่มตัว เออเพราะตลาดมันไม่กว้างเนี่ยตลาดมันเดิมๆเนี่ย เออมันไม่เหมือนตลาดทั่วไปตลาดนัดตลาดอะไรเนี่ยมันยังขายได้เรื่อยๆใช่ไหมเพราะคนมันเปลี่ยนหน้ามา แต่นี่กลุ่มเดิมอ่ะกลุ่มเดิมๆอ่ะ เขาก็เบื่อ เออเบื่อเขาก็มันก็เลยตันตลาดตัน เอาไปตรงนู้นนะยิ่งหนักเลย เอฟ ซี คนละเรื่องเลย เออคนละเรื่องคนละอย่าง แอดดูแล้วไปไม่ได้หรอกไม่เหมือนแบบนี้ไม่เหมือนตอนแรก เออไปไม่ได้ หนึ่ง เอฟ ซี เอฟ ซี หลักๆเนี่ย ไม่มีแล้ว เออไม่มีก็ขาจรนะ เอฟ ซี ขาจรขาจรก็ก็ซื้อนิดๆหน่อยๆ เขาก็เลิก เออ คือไม่มีพวกอ่า เจ้าของบริษัทมาติดพันนะนะเออต้องพูดกันอย่างนั้น อันนั้นน่ะมันได้หลายทาง เอออันนั้นน่ะอยู่กับลุงเนี่ยมันได้หลายทาง ได้หลายทางขายของก็ เอฟ ซี ก็ช่วยถูกไหม อ่านอกนั้นเนี่ย ทำคลิปเอ่ยแล้วก็ลำเอ่ยอ่านนี่ก็ยังได้เห็นไหมล่ะ อ่าได้ มันก็ยังเขาเรียกว่าเฉลี่ยทุกเฉลี่ยสุขว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ อ่าก็อยู่กันได้ไงต่างคนต่างอ่ามีรายได้พอจะอยู่ได้เขาก็อยู่ถ้าเกิดอยู่กับลุงแล้วมันไม่ได้อะไรเนี่ย เอฟ ซี เขาป่านนี้เขากลับมาหมดแล้ว เอาจริง ถ้าอยู่แล้วไม่ได้เนี่ยเขาจะอยู่ไปทำไมใช่ไหมเลี้ยงตัวเองยังไม่ได้เลยมันก็อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์เนี่ย เขาก็ต้องกลับ แต่นี่เขาอยู่ได้ เออเขาอยู่ได้เขาก็อยู่ไป ถูกไหมแต่อันเนี้ยอยู่เนี่ยเขาได้อะไรถามหน่อยเขาได้อะไรเออถามหน่อยเขาได้อะไรไม่ได้อะไรสักอย่าง เอองานก็ต้องทำ เออสั่งให้ไปนู่นไปนี่ก็ต้องไป ช่วยเขานู่นนี่นะเอาสุดท้ายแล้ว แล้วสรุปแล้วเขาได้นะก็มีแต่เสียไง เสียเวลาด้วย ได้ก็ไม่ได้แล้วเขาจะอยู่ไหมเขาก็ไม่อยู่เขาก็เพ่นดิแล้วแถมยังแทงข้างหลังเขาอีกนะเออ ยิ่งหนักเลยคราวนี้เขาก็ไม่เอาเลย สุดท้ายก็ ก็ต้องจากกันไป แบบไม่มีวันกลับมาความรู้สึกดีๆให้กันก็หายไปหมด เหลือแต่ความเคลือบแคลงใจเหลือแต่ความไม่เข้าใจกัน ก็ต้องจากอะ เอฟ ซี มันต้องจากกันไปอะเนาะเพราะว่าอยู่กันแล้ว ระแวงไง ต่างคนก็ระแวงอะ คือพลาดพลั้งไม่ได้พลาดพลั้งมึงโดนคดีแน่อะไรอย่างเงี้ยเออ เพื่อนก็ยังไม่เว้นนะ เอฟ ซี นะเออเพื่อนก็ยังไม่เว้นนะ <laughs> เออเพื่อนก็ไม่เว้นนะเอออย่าพลาดนะพลาดกู ฟันเลยนะเออพลาดเลยยัดเยียดเลยนะ นะอย่าพลาด เออ อย่าว่าแต่เพื่อนใช่ไหมญาติก็ยังญาติก็ยังพลาดไม่ได้เลยญาติพลาดนี่โดนอีกเออโดนอีกเห็นไหม เพราะฉะนั้นมันอยู่ด้วยความหวาดระแวงอยู่ทำไมเออขนาดชาวบ้านเนี่ยไม่ได้ไกลเคียงไม่ได้เป็นอะไรกันทั้งนั้นเลยยังโดน เออเขาเรียกว่าโดนหางเลขซึ่งไม่ได้รู้อีโหนอีเหน่เลยนะเอาจริงๆนะ อยู่ของเขาดีๆแท้ๆเขายังโดนหางเลขไปเลย เออถ้าทำให้เขาเจ็บ เอ่อทำให้เขาเจ็บคนอื่นก็ต้องเจ็บด้วย ทำให้เขาเจ็บนะคนอื่นก็ต้องเจ็บด้วย เอ่อปัจจุบันเนี่ยไม่รู้ออกมาหรือยัง อะ เขาเลยเจ็บมากเลยเจ็บปวดมาก อยู่ๆก็โดน เพราะอะไรอ่ะเพราะเขาเจ็บไงเขาบอกเขาจะไม่เจ็บคนเดียว <laughs> เออเขาจะไม่เจ็บคนเดียวแล้วไม่รู้ว่าถ้าอยู่ที่นู่นถ้าเกิดเขาเจ็บเนี่ย ไม่รู้ข้างๆนั้นจะพลอยฟ้าพลอยฝนไปด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะ เออ เอฟ ซี ลองคิดดูเอาง่ายๆ <coughs> ถ้าไปดึงที่นู่นมาเจ็บด้วยนี่ก็โอ้โหอยู่กันไม่ได้แล้วตรงนั้นก็จะอยู่ลำบากแล้ว คือเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านจะไม่มีเหมือนเก่านะบอกตรงที่นั่นนะ เออเพื่อนบ้านไม่เหมือนที่นี่นะที่นี่มันอยู่ตั้งแต่เล็กใช่ไหม อยู่แต่เล็กแต่น้อยเป็นบ้านเกิดแต่ที่นั่นไม่ใช่ ไม่คุ้นเคยแล้วก็ไม่มีเวลาจะมาเมาท์มอยกันนะครับไม่มี ต่างคนต่างอยู่นะครับต่างคนต่างทำมาหากิน อ่า แล้วก็อาจจะไม่ได้มี อ่าอุดหนุนกันนู่นนี่นั่น